สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสู่ขู่สู่คนครับผม มาพบกับบ่าวขุนลูกอีสานพลัดถิ่นอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ บ่าวขุนก็มากู้หอมนะพี่น้อง หอมหัวใหญ่นะครับ หลังจากเมื่อวานนี้ฝนตกแล้วก็ลูกเห็บลงนะครับ สวนผมก็ได้รับความเสียหายก็ถือว่าบ่หลายนะครับ แต่อากาศก็เริ่มหนาวก็ เมื่อนี้บ่าวขุนก็จะมาคุ้มผักที่ ปลูกไว้มันยังบ่ใหญ่นะครับแล้วก็ เออจะพามาเบิ่งว่าผักอันใดที่สามารถกินได้หรือว่าผักอันใดที่มันแก่เฒ่าไปตามกาลเวลานะครับเดี๋ยวตามบ่าวขุนมาเบิ่งครับว่าสวนผักปลอดสารพิษ เฮ็ดแบบเกษตรพอเพียงของบ่าวขุนมันเหลืออย่างแน่ๆครับผม มาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับผมเก็บมาเมื่อกี้นะครับหอมหัวใหญ่ครับ ใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับผมบักพริกที่บ่าวขุนเสียมาคุ้มเมื่อนี้ครับเพราะว่าอากาศเริ่มหนาวนี่ก็ อย่างน้อยก็จะให้มันได้กินลูกน้อยๆนะครับ เพราะว่า พริกมันกำลังเริ่มเป็นดอกนะครับก็บ่รู้ว่าถ้าคุ้มแล้วมันจะสามารถ ออกลูกได้บ่นะครับเพราะว่าอากาศอยู่นี่มันหนาวนะครับ นี่ก็เป็นโหระพานะครับซึ่งบ่าวขุนก็เก็บไปหลายรอบก็แตกก็ยังบ่ตายนะครับเพราะว่า มันยังหนาวบ่แห้งนะครับแต่มื้อนี้ก็บ่าวขุนก็สิมาคุ้มไว้นะครับ นี่ก็เป็นพริกหยวกนะครับ พริกหยวกแล้วก็ มะเขือม่วงครับผมนี่ก็ยังถือว่ายังยังบ่ตายนะครับ ก็จะเป็นกะหล่ำนะครับ กะหล่ำนี่ก็ถือว่าทนหนาวได้ครับอันนี้ผมก็จะบ่คุ้มนะครับ กะหล่ำมาท่านี้ก็จะเป็นสลัดม่วงนะครับสลัดม่วงสลัด ใบเขียวๆนี่ก็ สามารถทนหนาวได้นะครับซึ่งบ่าวขุนนำมาปลูกลานนี่ก็จะ บ่สวยงามปานใดนะครับ กะหล่ำดอกครับ อันนี้ก็จะเป็นสลัดครับสลัดม่วงก็คิดว่า สีห่ออยู่ครับผมอีกประมาณเดือนนึงก็คิดว่าจะบ่หนาวปานใดนะครับอันนี้บ่าวขุนก็จะบ่คุ้มไว้นะครับ ซุ่มตรงนี้บ่าวขุนก็จะเอาผ้ายางลงนะเพราะว่า ตอนนั้นขึ้นมันสิหนาวนะครับอันนี้ก็จะเอาลงหมดนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในครับว่าบ่าวขุนปลูกอหย่างแน่ๆ นี่จะเป็นบักพริกนะครับบักพริก พันธุ์ไทยนะครับ ออกหน่วยนะครับพี่น้อง แต่ก็ติหน่วยน้อยๆนะครับก็คิดว่าติคุ้มไว้ กินกินหน่วยดิบมันนะครับก็คงที่บ่สุกนะครับ ข้างในก็จะเป็นบักพริกเช่นกันนะครับกำลังออกหน่วยน้อยๆพี่น้อง บ่าวขุนก็สิเอา ผ้ายางนะครับลงมาคลุมไว้ ตอนนั้นก็จะเป็นเบียร์ตะเล่นะครับคล้ายๆผักกาดผักขมนะครับ อันนี้ก็ถือว่า อากาศหนาวก็ยังทนได้นะครับเพราะว่านี่มันจะมักอากาศหนาวนะพี่น้อง นี่ก็เป็นผักบุ้งก็ถือว่า ได้กินหลายรอบอยู่ครับผม ก็คิดว่าถ้าหนาวมาบ่าวขุนก็สิคุ้มไว้อาจจะได้กินอีกเป็นเดือนนะครับ อันนี้บ่าวขุนกับแม่บ้านก็มาฮดน้ำซุมื้อครับเพราะว่าผักบุ้งเนี่ยมันจะมักน้ำนะครับผม นี่ก็เป็นซุ้มแรกนะครับ เดี๋ยวไปมองซุ้มที่สองนะครับ นี่ก็เป็นซุ้มที่สองนะครับที่บ่าวขุนเสียวผายางลงนะครับ อยู่ข้างในก็จะมีบวบนะครับซึ่ง บักบวบมันก็เอาไปกินได้หลายรอบแล้วครับทั้งแจกทั้งแถม ญาติพี่น้องแล้วก็หมู่พวกที่โรงงานนะครับ บ่าวขุนก็ปลูกไว้หกเจ็ดต้นนะครับ ข้างในก็จะมีหญ้าแหน่จักหน่อยก็ว่างๆบ่าวขุนก็สิมาถอนนะครับ นั่นก็จะเป็นบักเขือเทศแล้วครับหรือว่าบักเขือเครือนะครับเริ่มสุกแล้วครับพี่น้องปีนี้ถือว่าได้กินนะครับ ปีที่แล้วออกดอกมันก็เหี่ยวหมดเพราะว่ามันหนาวนะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น มะเขือนะครับหรือว่าบักเขือ พันธุ์ดูไบหรือว่าพันธุ์กินใบนะครับ ปีนี้ก็ <laughs> ปลูกปีที่แล้วได้กินหน่วยหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าปีนี้ก็ คงได้มองมันแต่ใบนะครับกำลังสิออกดอก แต่คิดว่าบ่ทันนะครับ เพราะว่าหนาวก็สิมาแล้ว นี่ก็เป็นใบแมงลักนะครับ ในแกงเห็ดอยู่งวดหนึ่งพี่น้องงามคักปีนี้ นี่ก็บ่าวขุนก็สิเอาคุมไว้เพื่อเห็ดมันออกมารอบสองนะครับ นี่ก็เป็นซุ้มที่สองนะพี่น้อง ก็มีผักบัวลายครับมีบักเขือมีใบแมงลักนะครับกับบวบซุ้มนี่กับมะเขือเทศนะครับ นี่ก็เป็นซุ้มที่สามที่บ่าวขุนได้คุ้มไว้หลัง จากที่บ่าวขุนเริ่มปลูกใหม่ๆนะครับแต่ว่านี่มันก็จะเริ่มยาวบ่าวขุนก็เลยเอาผ้ายางออกนะครับ บักทั่วนี่ก็เป็นบักทั่วฝรั่งนะครับบ่แม่นบักทั่ว ฝักยาวไทยนะครับนี่ ก็ถือว่าลูกยาวคักได้กินประมาณ สามสี่ รอบนะครับปีนี้ถือว่า อากาศใช้ได้นะครับ ข้างล่างลงไปนี่ก็จะเป็นบักทั่วสั่นนะครับบักทั่วฝรั่ง แต่บ่าวขุนก็ เก็บไปโอ้หลายรอบเติบครับพี่น้อง นี่ครับผมประมาณนี้ครับ เก็บไปฝากหมู่ฝากพวกฝากคนใกล้ๆบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มเฒ่าแล้วครับ ตามกาลเวลานะครับผม ก็สิเหลือแต่บักทั่วฝักยาวนะครับคิดว่า อีกประมาณอาทิตย์ถ้ามันบ่หนาวแห้งก็คิดว่าจะได้กินหน่วยนะครับ ถ้าหนาวมากก็พวกนี้ก็ตีเหี่ยวเฉาเหมือนนะครับ เริ่มหนาวมาหน่วยก็เริ่มบ่งามนะครับผม ข้างล่างก็ สวยงามครับผมแต่ว่าแม่บ้านเพิ่นมาเก็บเมื่อวานนี้ครับ ก็ถือว่าได้ผลนะครับปีนี้ มามุมนี้ก็จะเป็นใบแมงลักนะครับครับกะเพราครับพี่น้อง ซึ่งแม่บ้านเพิ่น ก็ไปเอากับน้องสาวเมืองร้อยเอ็ดนะครับมาปลูกกะติปลูกลาแหน่จักน้อยบ่าวขุนก็สิคุ้มนะครับเพราะว่าอากาศหนาวมากกะติ เหี่ยวเฉาหมดนะครับ ซึ่งตรงนี้บ่าวขุนแต่ก่อนก็ปลูกไอ้ผักกาดขาวนะครับพี่น้อง นี่ครับผม ผักกาดขาวนะครับอันนี้ก็มาปลูกรอบสองครับพี่น้อง ก็คิดว่ามันคงคงสิบ่ห่อนะครับแต่ว่าบ่าวขุนก็จะเอาผ้ายางมาคลุมไว้นะครับ อันนี้ถ้าบ่ห่อก็สามารถกินใบได้นะครับถ้า ตุนบ่มากินก่อนเพราะว่าปีที่แล้วบ่าวขุนปลูกไว้ก็บ่เหลือครับ ตุนมาลอยกินใบหมดนะครับ แต่ว่าปีนี้ก็ลองมองว่ามันจะเหลือบ่นะครับ ผักกาดขาวนะครับ มาข้างหลังผักกาดขาวนี่ก็ เป็นฟักนะครับฟักแฟงซึ่งเอามาปลูกหลาแหน่จักหน่อยนะครับ กำลังออกดอกพี่น้องแต่คิดว่าก็สิบ่ได้กินนะครับเพราะว่า หนาวมากก็คงบ่ติดลูกนะครับ บางคนก็จะเอาไว้กินยอด กินยอดไว้แต่ลวกนะครับพี่น้องนี่ครับเพิ่งออกดอก ข้างๆกันนี่ก็มะระนะครับมะระขี้นกครับผม อันนี้ก็ได้กินแล้วสองหน่วยนะครับ แต่ว่ายอดผมก็เด็ดไป หลายรอบแล้วครับเอาไปกินกับลาบกับก้อยเลยพี่น้องแซ่บครับครับผม บักแตงกับแต่ก่อนนี่ดกคักช่วงแรกๆครับผม อันนี้ผมก็เอา หลักที่ปัก หรือว่าข้างมันนะครับออกเพราะว่า มันมาบังไอ้ต้นกระชอบฟรีผมนะครับ อันนี้ก็บ่ทันถอนเพราะว่ามันยังมีดอกอยู่ครับผม นี่ครับบ่าวขุนก็เหลือไว้เพื่อได้กินหน่วยสองหน่วยนะครับ นี่ครับผมยังมีหน่วยมีลูกอยู่นะครับ เบียร์ตะเลนี่ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับเพราะว่าอันนี้ก็มัก หนาวคือกันครับผมอันนี้บ่าวขุนก็บ่คุ้มนะครับ สุดท้ายท้ายสุดก็เป็น กระชอบฟรีนะครับลักษณะคล้ายๆดอกบัวได้พี่น้อง ซึ่งสามารถกินดิบได้แล้วก็กินสุกได้นะครับ ซึ่งบ่าวขุนก็มาปลูกเป็นปีแรกนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องคุ้มเพราะว่าถ้าหนาวมามันก็สิตายนะครับ ก็บ่รู้ว่า มันจะได้ผลบ่ครับปีนี้ครับมื้อนี้บ่าวขุนก็พามาเมืองสวนผักของบ่าวขุนนะครับซึ่ง อากาศหนาวมากก็ผักก็จะเริ่มเหี่ยวเริ่มเฉานะครับบ่าวขุนก็จะมาเก็บกู้ผักอันไหนที่สามารถกู้ไปได้นะครับ ผักอันไหนที่เฮายังบ่ทันได้สามารถเก็บได้ก็บ่าวขุนก็จะมาคุ้มไว้นะครับ มื้อนี้บ่าวขุนก็พามาชมสวนผักของบ่าวขุนนะครับเศรษฐกิจพอเพียงมันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับของคนไทยไกลบ้านนะครับแต่มันก็อยู่กับเฮาบ่โดนนะครับเพราะว่าอากาศหนาวมากกะผักก็สิตายหมดนะครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวขุนก็ต้องขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามชมนะครับ มื้อนี้บ่าวขุนก็ ขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่มาติดตามและรับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ